วันนี้เราจะพาเด็กๆมากินข้าวนะทุกคนยังไม่ได้ถึงร้านเลย
ทำไมอ่ะ
พากันตื่นเต้นเห็นภาษาไทยก็แย่งกันถ่ายรูปนะทุกคน
どこ食べる？
นี่ค่ะวันนี้เราจะพาเจ๊เอยมากินชาบูชาบูนะคะทุกคน แล้วเรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังความโก๊ะของเจ๊เอยก็เกิดขึ้นที่ร้านนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ตามใจนางหน่อยเนาะเพราะนางเพิ่งมาใช่ไหมอยากกินอะไรแม่กับโอบาซังก็จะพาไปกินนี่ นี่ค่ะเราได้โต๊ะได้ที่นั่งได้อะไรเรียบร้อยนะคะทุกคนเราก็กินกันเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยด้วยความโอบาซัง นางก็เอ็นดูหลานเนาะกลัวหลานกดเครื่องไอติมไม่เป็นนางก็จะพาหลานไปกด
何番ですか、おばあさん。
สอนวิธีกดต้องกดยังไงต้องทำยังไงใช่ไหมต้องโยกขึ้นโยกลงโอบาซังก็ทำให้ดู
オッケー。ไม่ได้นะ ต้องกินนะ
อยากทำแต่ไม่อยากกิน
ไม่ได้นะ ต้องกินนะ
หนูทำสวย
อู้
って感じ。
あとは
うん、自分で選んで。
あ、おばちゃん何か入れる？
นี่ค่ะพอกดเสร็จนางก็พามาใส่ท็อปปิ้งนะคะทุกคนก็ตามใจได้เลยว่าใครอยากกินอะไรอยากใส่อะไรได้หมดค่ะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มของหวานนะคะทุกคนเป็นบุฟเฟ่ต์มีหลายอย่างค่ะทุกคนมีพุดดิ้งมีผลไม้มีทั้งแบบ
แม่ถ่ายอยู่
อะไรนะดังโงะมีโมอันนี้เป็นโมจิแล้วก็มีถั่วแดงมีหลายอย่างค่ะทุกคน
อันนี้โมจิ
โอบาซังก็สอนหลานนะคะ อยากกินอะไรก็ใส่เลยอะไรประ
あー、これコーヒーかな。
うん、コーヒーゼリーやろ。何でもかんでも入れるんだけど。
นี่ค่ะพอโอบาซังสอนตักไอติมทำไอติมเสร็จใช่ไหมแม่ด้วยความที่ว่าอยากกินวาฟเฟิลก็อยากจะไปทำเอง นี่ค่ะในขณะที่แม่กำลังทำวาฟเฟิลนั้นเรื่องก็เกิดขึ้นค่ะทุกคนเจ๊เอย
แม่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 ไปดูไปดูเจ๊เอ้ยไปดู แม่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 ไปดูไปดูเจ๊เอ้ยไปดู อะไร
เจ๊เอยก็อยากไปกดไอติมแบบโอบาซังแบบนี้ใช่ไหมทุกคนแต่คราวนี้เจ๊เอยไม่รู้ว่า
ไม่ได้นะต้องกินนะ ไม่ได้นะต้องกินนะ
วิธีหยุด ไอติมจะต้องหยุดยังไงพอเราดึงลงมานั่นคือไอติมไหลแล้วถ้าเราจะหยุดมันคือเราต้องโยกกลับคืนใช่ไหมทุกคน
ไม่ได้นะ ต้องกินนะ
แล้วเจ๊เอยทำไม่เป็น นี่ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์ที่แม่ใส่ไหม
ไม่ได้นะ ต้องกินนะ
มันอารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะทุกคนไอติมน้องเอยน่ะสูงมากๆสูงแบบเรียกใครมาช่วยก็ไม่ทันไอ้แม่ก็ตกใจดีนะไปเรียกพนักงานเขามาหยุดได้
ไม่ได้นะ ต้องกินนะ ไม่ได้นะต้องกินนะ
ทุกคนแล้วคนข้างๆเขาหัวเราะกันเต็มเลยอ่ะ แล้วเจ๊เอยนะนางอายมากๆนางบอกเลยนะบอกว่าซังไม่ต้องพามาร้านนี้อีกนะจะไม่มาอีกแล้วอายคนมากๆอายพนักงาน
ทุกคนไอติมถ้วยนี้มีเรื่องเล่า